อารมณ์ดีงานดีชีวิตดี ในโลกของการทำงานที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความกดดัน อารมณ์ดีไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกส่วนตัว แต่เป็นพลังขับเคลื่อนสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์ หลายครั้งที่เรามองข้ามความสำคัญของสภาวะทางอารมณ์และมุ่งเน้นที่ทักษะความรู้หรือประสบการณ์เพียงอย่างเดียว แต่แท้จริงแล้ว อารมณ์ดีเปรียบเสมือนน้ำมันหล่อลื่นที่ช่วยให้กลไกการทำงานของเราดำเนินไปอย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ เพราะอารมณ์ดีเพิ่มประสิทธิภาพของความคิดสร้างสรรค์สมองจะปลอดโปร่ง พร้อมที่จะคิดวิเคราะห์ปัญหาได้อย่างรอบด้านและไอเดียใหม่ๆ คนที่อารมณ์ดีมักเป็นที่รักและชื่นชอบของเพื่อนร่วมงานและหัวหน้างานทำให้การทำงานเป็นทีมมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และอารมณ์ดีช่วยให้เรามองโลกในแง่บวก สามารถรับมือกับความผิดหวังหรืออุปสรรคต่างๆ ได้ดีขึ้น สุดท้ายคนที่อารมณ์ดีสามารถสร้างพลังบวกให้คนรอบข้าง สร้างบรรยากาศการทำงานที่สนุกสนาน มีชีวิตชีวาและลดความตึงเครียดได้